อ้าวดูครับ โอ้โห นี่ครับ ให้ดูมันของเขาครับ นี่ครับ ปูจะเข้าหน้าแล้งแล้วนะครับ ก็จะได้มันขนาดนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ ค่ำคืนนี้ก็ไปหาปูนามาครับ นี่ครับ ได้มาเยอะเลยนะครับ ก็มาแกะเอามันปูนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะนำไปออกนะครับ หรือว่าไปหมกนะครับ เราจะทำสูตรใหม่ครับ ทางเหนือเรียกว่าออกมันปูนะครับ ครับดูครับ ดูแต่ละตัวครับ นี่ครับดูครับ โอ้โห เริ่มมันแล้วนะครับ เพราะว่าจะเริ่มเข้าหน้าแล้งแล้วนะครับ ฝนก็หายไปแล้วนะครับ นะครับ แต่ละตัวครับดูครับ เดี๋ยวเราจะเอารวมกันในถ้วยก่อนนะครับ แล้วก็จะเอามาใส่ที่กระดองของเขาอีกทีหนึ่งครับ ดูครับ ดูมันจะมากน้อยแค่ไหนครับตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็ตัวไม่โตเท่าไหร่นะครับอ้าวดูครับ โอ้โห นี่ครับ ให้ดูมันของเขาครับ นี่ครับ ปูจะเข้าหน้าแล้งแล้วนะครับ ก็จะได้มันขนาดนี้นะครับนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะครับ โอ้ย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 นี่ครับ เห็นเล็กๆแบบนี้ครับ โอ้โห ดู ดูครับ ดูครับท่านผู้ชม มันเยอะเลยนะครับ ครับ เราจะเคลียร์ใส่ถ้วยก่อนนะครับ รอแป๊บนะครับท่านผู้ชมครับ เรามารวมกันทุกกระดองก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะคนรวมกันแล้วก็จะกลับเอามาใส่กระดองใหญ่ๆแบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะนำไปออกครับ ออกสูตรพิเศษนะครับ เดี๋ยวผู้ชมก็ตามรับชมได้นะครับ ออกมันปูครับ ครับท่านผู้ชมเราก็เอามารวมกันที่ถ้วยนะครับ แล้วก็ไปทำความสะอาดล้างน้ำอีกทีนะครับ ก็จะได้มาแบบนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะตักใส่กระดองเนี่ยครับ แล้วก็จะนำไปออกครับ ตักใส่กระดองนะครับ กระดองก็ทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ ก็ทำความสะอาดมันปู แล้วก็ทำความสะอาดกระดอง ครับกระดองก็ทำความสะอาดแบบนี้นะครับ ก็ตักมันปูใส่กระดองอีกทีหนึ่งนะครับ อ๋อได้ห้ากระดองครับ นี่ครับ ได้ห้ากระดองใหญ่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปออกครับท่านผู้ชม ออกมันปูครับ นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีออกของเรานะครับ ครับเราก็ได้มาออกมันปูที่กระทะนะครับท่านผู้ชม ครับเอาน้ำใส่กระทะบ้างเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ แล้วก็เอากระดองปูที่ใส่มันนะครับ เอาไปวางที่บนน้ำนะครับ แล้วก็เปิดแก๊สเบาๆนะครับ ไม่ต้องเปิดแรงนะครับ นะครับ เมื่อเดือดแบบนี้แล้วครับ เราก็ใช้ ฝาหม้อครับมาปิดไว้ก่อนนะครับ ครับ ปิดไว้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เราก็จะสุกแล้วนะครับครับ เปิดดูครับ เปิดดู อ้าวครับ
เอาแล้วมันต้องขวบแล้ว
นี่ครับ นะครับเราจะไม่ปิดแล้วนะครับ
เดี๋ยวอันนี้ มันจะปุ๊บแก
นะครับ เขาก็จะมี ความฟุ้งขึ้นมาแล้วนะครับ นะครับใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวก็สุกแล้วนะครับ เมื่อกี้เราปิดฝาไปครั้งหนึ่งนะครับนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ถ้าสุกหน้าตาจะเป็นอย่างไรนะครับ วิธีออกอองปูในกระทะนะครับ นี่ครับ น้ำเริ่มแห้งแล้วครับ เขาก็จะเดือดปุดๆแบบนี้นะครับนี่ครับ มันปูกลิ่นหอมๆเลยครับ เดี๋ยวก็จะสุกนะครับ รอสักแป๊บนะครับ ถ้าสุกแล้วก็มาดูกันอีกทีนะครับ หน้าตาจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับ โอ้โหครับ กลิ่นหอมๆครับ นี่ครับ ก็เป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ ออกมันปูนาครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กลิ่นหอมๆนะครับท่านผู้ชมครับ มันปูนาออกครับ หากินยากครับ มันปูนานี่นะครับ ก็ต้องไปส่องหาปูนาเอง แล้วก็มาแกะมันเอง แล้วก็มาออกเองแบบนี้นะครับ นะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับ ขอบคุณครับ